สวัสดีครับวันนี้มาดูคูโบต้า
กระเบาะขาดมัน
L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เข้าใหม่นะครับ ปีห้าเก้าครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆครับรถบ้าน คันนี้ว่าจะขายสัก สี่แสนสองครับ แต่ว่าไม่ขายครับ ขายสามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทพอครับ เพราะว่าน็อตขาดตัวหนึ่งครับ เอาไปซื้อน็อตครับ
กระเบาะขาด
กับเบาะขาดครับ ให้ค่าเบาะกับค่าน็อตครับ น็อตหนึ่งตัวครับ กับเบาะตัวหนึ่งครับ คันนี้ก็ปีห้าเก้าครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ รถเดิมๆครับ
ใครไม่เคยแกะ
ท้ายไม่เคยแกะครับ
โรตารี่ไม่เคยปั่น
โรตารี่ไม่เคยปั่นนะครับ ยางดีสี่เส้นครับ
ยางหน้าเปลี่ยนให้ไหม
ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่ครับ จะทำสีแค่ฝากระโปรงตัวบนนี้นะครับ ตัวล่างตรงนี้สองข้างสีเดิมครับ นี่ครับข้างนี้ ทำสีแค่ตรงนี้ครับ ตรงบน คันล่างสีเดิมครับ สีเดิม
ฝากระโปรงสีเดิม
ฝากระโปรงข้างๆก็สีเดิมครับ
ชั่วโมงชั่วโมง
ชั่วโมง สี่พันชั่วโมงครับ
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะครับ รถปีห้าเก้า
ห้าเก้า
ถ้าใครสนใจก็มาดูรถได้ที่บ้านตาแหลว อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด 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 ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด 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 ห้า เจ็ด นะครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องกันครับ ระบบไฮดรอลิกครับ ขึ้นไวลงไวครับ เครื่องเกียร์ดีครับคันนี้ไม่ไอไม่ดัน ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไฟออกทุกหลอดครับ ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ออก ไฟหน้าออกครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดิมๆครับคันนี้ ท้ายไม่หอนนะครับ ท้ายเงียบครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด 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 ห้า เจ็ด นะครับ ดูรถที่บ้านตาแหลว อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เครื่องเกียร์ดี ยางดีสี่เส้น ยางหน้าใหม่นะครับ หนึ่งคู่
ติดจอง
มี สี่เจ็ด เอส พี ครับ ติดจองครับ คันนี้ เตรียมส่งพรุ่งนี้ครับ ส่งลูกค้า ลูกค้ามาดูรถนี้ครับ ส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ก็จะมี สามหกศูนย์แปด ดี ที ครับ คันหนึ่ง คันนี้รถปีห้าห้าครับ
สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ เดิมๆครับคันนี้ สีเดิม
เกียร์ท้ายไม่เคยเกิด
เครื่องเกียร์ ไม่เคยแกะท้ายก็ไม่เคยแกะนะครับ เดิมๆครับ คัดเดิม ท้ายเดิมนะครับ
หาศูนย์ท่านนี่บอกราคาเขาจะเอาไปละ
คันนี้ก็ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ก็ สามแสน
แปดหมื่น
แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ส่งฟรี
ส่งฟรีสามร้อยโล
สองพอ
สอง สอง สองร้อยโลพอครับ
สามไปเลย
สามไปเลย <laughs> ครับ ใครสนใจก็มาดูรถได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไปได้แค่สาม